สวัสดีค่ะ วันนี้แต่จะพามาชมกระบะราคาผ่อนถูกๆนะคะ ราคาย่อมเยาสภาพสวย เราจะขอแนะนำ Mitsubishi Triton 2.4 GLS จะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ รุ่นนี้จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก มีชุดแต่งสกูปหน้า และมีโลโก้ Mitsubishi สวยๆนะคะ อยู่ด้านหน้ารถเลยนะคะ ที่ชุดแต่งโป่งล้อนะล้อของเรานี้นะคะ จะเป็นล้อขอบ 18 ปี 18 แต่ถ้าลูกค้าจองมาวันนี้นะคะ อยากได้ยางปีใหม่ๆ เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ กระจกของเราจะเป็นกระจกโครเมียม มีไฟเลี้ยวตรงกระจกและมีกันสาดเบ้าจับและมือถือมือจับก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ พร้อมด้วยชุดแต่ง roll bar สวยๆ งามๆ และเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้เราจะมีตัวสลิงช่วยนะคะสำหรับเปิดท้ายเบามากเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะเปิดแล้วมันจะหนัก และที่สำคัญนะคะ เรามีไฟเบรกดวงที่ 3 และมีกล้องส่องถอยหลังให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญรถคันนี้เป็นเครื่อง mivec รับรองว่าลูกค้าขี่สบายนะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบกันลื่นกันไถลเกียร์เราเป็นเกียร์ออโต้ Tiptronic มีจอพร้อมกล้องส่องถอยให้แล้วนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญนะคะไมล์น้อยมากนะคะไมล์แค่ 50,000 เองนะคะ ลูกค้า ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันนะคะ เบาะนี้เป็นเบาะผ้าเบาะผ้าอย่างดียังแข็งแรงเลยนะลูกค้าแทบไม่มีการนั่งเลยนะคะ ยังมีตัวซีลอยู่ภายในกว้างมากนั่งไม่อึดอัดเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพาดูห้องเครื่องไปตัวนี้เป็นแบตแห้งนะคะ ลูกค้าเราเปลี่ยนแบตมาให้แล้วนะคะ มาร์คของโรงงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมคันนี้มีระบบเบรก ABS มาให้แล้วนะคะ ลูกค้านี่นะคะเรามีมอกโหแล้วก็ยังไม่มีการไขเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำเราคัดมาเกรดเองเดี๋ยวเราไปสรุปราคาด้วยกันเรามาสรุปราคารถคันนี้กันคันนี้อยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ลูกค้า และเรามาพร้อมด้วยโปรโมชั่นลดส่วนลด 30,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาท สนใจคันนี้ติดต่อ RegentHome Car ได้เลยนะคะ 0894588661 นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะ
ที่นี่ RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระโจมทอง 15 ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ RegentHome Car สนใจติดต่อได้ที่ 0894588661 หรือ @RegentHomeCar